내가 제일 좋아하는 건 여름 그 맛.
อันยองทุกคนกลับมาอีกครั้งสำหรับช่อง GRaezVelvet เย้ วันนี้เกรซก็มาทำตามสัญญาที่ให้ไว้ในคลิปที่แล้ว นั่นก็คือการ reaction เพลงเดบิวต์ของน้องจอย Summer Queen is back ซึ่งจากที่เราได้ดู Mood Sampler เพลงนี้อ่ะเป็นเพลงที่แบบ summer มาก แค่เห็น teaser คือแบบชอบแล้วอ่ะ เพราะแบบมันเป็นการถ่ายนอกสถานที่อ่ะในฤดูร้อนที่สดใสมาก น้องจอยก็แบบสดใสมาก คาดหวังมากๆว่าเพลงนี้จะต้องติดชาร์ตปังปุริเย ทวงบัลลังก์ Summer Queen กลับมาเป็นของ Red Velvet เอ่อ นี่ไม่ได้อวยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ดู เอ็ม วี เลยจ้ะ พูดอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราไปดู เอ็ม วี กันดีกว่า จะได้รู้ว่าของจริงอ่ะมันเป็นไง ไปค่ะ เริ่มเลย ทำไมอ่ะลูกอกหักเหรอลูก หนูอกหักเหรอลูก อีดอก แค่มัดผมก็คือสวยแล้วค่ะ ชอบ เอ็ม วี แบบนี้มีความเป็น story อ่ะ รับบทนางจัดห้องหนึ่ง เฮ้ย นี่ไงใน teaser
외로운 날들이여 모두 다 안녕.
อุ้ยวิวสวยมาก น้องจอยก็สวยอ่ะ
언제야 너는 바람을
ลูกใครคะ เพลงน่ารักอ่ะ เพลงน่ารัก เฮ้ย นี่ไงที่มาใน Mood Sampler เสียงเมื่อกี้ น้องหมากกับน้องจอยคือเข้ากันมากเลยอ่ะ แล้วนี่คืออะไรตามหาแม่ให้เด็กเหรอ ไปทั่วเลยค่ะ แต่ท่อนแรกรู้สึกสดใสกว่าเนาะ พอมาท่อนนี้แล้วมันแบบ drop พวก instrument ต่างๆลง แต่ก็ฟังแบบชิลๆดี เฮ้ย เสียงดีมากเลยอ่ะ ท่อนเมื่อกี้
외로운 날들이여 모두 다 안녕. 네 맘속에 눈물들도 이제는 안녕.
อัน
언제의 너는 바람을 타고 멀리 후회도 없이 미련 없이 날아가
แล้วนี่ลูกใครกันเนี่ย พาไปทั่วเลย ใครอ่ะ หมาน่ารัก
내린 비는 꽃을 피우고 너의 눈물은 예쁜 사랑을 피울 거야.
รู้สึกตอนเปิดจะสนุกกว่านี้เนาะพออันนี้มันแบบเป็น feel แบบชิลๆไปเลย เหมือนแบบเพิ่งเริ่มต้นฤดูร้อนอ่ะ ยังไม่ได้แบบว่าแสบสันมาก เฮ้ยแต่เนี่ย เราก็จะมีจังหวะแบบขึ้นมานิดนึง น่ารักอ่ะ โอ้ยฉันชอบความเขียวนี้จัง อุ้ยท่อนนี้ดีอ่ะ
외로운 날들이야 모두 다 안녕 내 맘속에
อุ้ยฉันรู้สึกว่ามันจะเป็นไวรัลยังไงก็ไม่รู้ว่าเธอ อ๋อนี่ไงใน teaser ภาพ <laughs> ว่าแต่ฉันขำตรงเนี้ย เอ็ม วี คือไม่มีอะไรมาก แต่เพลงน่ารักมากเลย อ๋อนี่บ้านน้อง เย้ น้องได้กลับบ้านแล้ว อุ้ยฉันแอบขนลุกเลยอ่ะ น่ารัก จอย ฮัลโหล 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 ทำไมคะ หล่อนจะทิ้งปริศนาอะไรไว้เหรอ อ๋อไม่ใช่ มันผ่านไปรวดเร็วมากเลยอ่ะ โอเค เรามารีวิวเพลงคร่าวๆก่อนเนาะ เพลงนี้ก็แบบว่าเป็นเพลงที่น่ารักสดใส เหมือนกับเป็นช่วงแบบเริ่มต้นฤดูร้อนใหม่ๆ แบบเพิ่งพ้นมาจากฤดูใบไม้ผลิเนาะ ตอนแรกของเพลงก็จะมีความแบบว่า ชิลๆสบายๆเนาะ แต่ว่าพอขึ้นท่อนฮุกเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความสนุกสนานขึ้นมา แต่ว่าส่วนตัวประทับใจตอนเปิดมาตอนแรกสุดเลยอะ ตอนเปิดมาตอนแรกสุดเลยแบบมันสนุกสนานมากแบบ feel summer มากเลย เอ็ม วี ก็น่ารัก คือแบบว่ามีความแบบว่าผจญภัยออกไปยังโลกกว้างอ่ะ ซึ่งเหมาะกับน้องจอยมากๆเลย น้องจอยเป็นคนที่แบบว่ารักน้ำรักปลารักซากุระ เป็นคนที่แบบรักเด็กรักหมารักธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยเข้ากับน้องจอยมาก แล้วก็แบบน้องจอยมีความสดใสเนาะมีความ fresh ซึ่งการถ่ายนอกสถานที่อ่ะถ่ายตามธรรมชาติ ตามป่าเขาตามทะเลอ่ะมันแบบว่าทำให้ mood ของ เอ็ม วี อ่ะดูมีความสุขมากเลย ซึ่งน้องจอยเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มเก่งอยู่แล้ว ถึงแม้ตัว เอ็ม วี เนี่ยจะไม่ได้เล่าเรื่องอะไรมากก็เหมือนกับแค่พาเด็กคนนึงเนี่ยไปตามหาครอบครัว แต่มันก็แบบว่ามีความแบบน่ารักอบอุ่นเนาะเป็นมิตรภาพระหว่างน้องจอยกับเด็กน้อยคนนี้ แล้วก็ลูกหมาอีกหนึ่งตัว มันแบบเป็นแบบพล็อตที่แบบว่า simple อ่ะแต่ว่าเออมันเหมาะกับน้องจอยมากเลย เหนือสิ่งอื่นใดเลยเนี่ยคือน้องจอยอ่ะร้องออกมาได้แบบดีมาก มัน match อะมัน match กับน้องจอยอะความซัมเมอร์ ความเพลง เก้าสิบ ก็เลยคิดว่าเพลงเนี้ยน่าจะไวรัลด้วยความแบบ 안녕 안녕 ต่างๆ เนาะเออเน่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  안녕 เนี่ย เพลงมันแบบเข้าถึงง่ายอ่ะ ฉันคิดว่าคนน่าจะแบบว่าเอาไปแบบร้องเอาไปเล่นกันเยอะ ก็ถือว่าเป็นการประเดิมฤดูร้อนที่ปังระดับหนึ่ง แล้วก็คิดว่า comeback ฤดูร้อนนี้ของน้องเค้กก็จะปังยิ่งกว่านี้ค่ะ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับ reaction ของวันนี้ ถ้าชอบเพลงนี้ก็อย่าลืมช่วยกันดูช่วยกันฟังช่วยกันแชร์ให้น้องจอยด้วยนะจ๊ะ ลัฟวี่คนนี้เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะน้องจอย ซึ่งนอกจากเพลงนี้เนี่ยก็ยังมีเพลงในอัลบั้มดีๆอีกเยอะมากเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเพลงอะไรเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนี้นะสำหรับวันนี้ช่องเต้ด้วยเว็บก็ขอตัวลาไปปั่นวิวให้น้องจอยก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากปั่นวิวให้น้องจอยด้วยนะจ๊ะ 안녕 Hello 안녕 Hi Bonjour Hello 안녕 สวัสดีค่ะ